ที่นี่เราเป็นมากกว่าทีมฟุตบอล
ไม่สำคัญว่าคุณทำอาชีพอะไรแต่ถ้าคุณอยู่ที่นี่ทุกคนคือคนสำคัญ
ไม่ว่าคุณมาจากที่ไหนถ้ามาที่นี่คุณคือเพื่อนของเรา
มิตรภาพดีๆอาจหายากแต่ผมหาได้จากที่นี่
ในวันที่ชนะเราก็เชียร์ในวันที่ทีมแพ้เรายิ่งต้องเชียร์
อาจจะมีบางวันที่ผลการแข่งขันไม่เป็นใจ แต่ว่าพวกเราไม่เคยทิ้งกันไปไหน
Regardless of our nationalities, this place makes us family.
目標を達成するチームには団結力が必要だと私は信じています。
พวกเราคือทีมเดียวกัน One Team
One Team
One Team
One Team One Team
One Team
One Team
One Team ที่สุดในหนึ่งเดียว